ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้จ่าสายฟ้าก็จะพามากินปลานะครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้หนองอยู่ธวัชบุรี เอ้ย บ่แม่นครับ อยู่ทุ่งเขาหลวงนะครับเนาะ โอ้ ปลาไหลครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆครับ หนองอ้ายเพิ่นเนาะครับ มื้อนี้เพิ่นมากิน พุ้นน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้แข่อีกแล้วว่าซั่นครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ โอ้ย ปลา พี่น้องเอ้ย ปลาเป็นปลาเลย นี่ครับ เออ คักคักพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิป EP พิเศษหาปลาเนาะครับเนาะ มื้อนี้กะพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องจ่าสายฟ้าชาแนลครับ มื้อนี้เฮากะบ่ได้ไปตลาดอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ว่ามีภารกิจมาหาปลาก็เลยบ่ได้ไปตลาดงัวตลาดควายนะครับเนาะ ก็พามาเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ เด็กน้อยถือคิงคัก ปลามีแต่ตัวใหญ่ครับ โอ้ย พูดนะพี่น้อง เบิ่ง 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 พูดนะครับ ปลาส่วนซานส่วนซานอยู่ เอียนก็ได้ มีแต่ตัวใหญ่ครับ ครับ สุดยอดเลยครับ พูดปลาค่อ
ใส่หนูมาเนี่ย มาเลย
ครับ ผู้ทางบนมันก็แทงปลาไหลครับ เดี๋ยวให้พาเบิ่งเพิ่นอันแทงปลาไหลเนาะน้อง
เอาปลาไหลโซ่เอาลงดู
ครับ เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ เว้ย มันออกหูเหรอบ่ พุ่นครับ โอ้ย โหดโพด พุ่นน่ะ ตัวใหญ่ครับ ครับ เบิ่ง ครับ โอ้ ปลาไหล ปลาไหลครับ ปลาไหล พี่น้องเอ้ย นี่ครับ หนองอยู่ทุ่งเขาหลวงนะครับเนาะ ครับ น่า อ้ายไฟเพิ่นเบิ่ง พี่น้องเบิ่งปลา เบิ่งปลาหม่องนี้ครับ ผมสิซูมไปเบิ่งครับ พุ่นน่ะ โอ้ย โพดปลา
แกนเนี่ยนะเนี่ยแรงเลยเด้อปลาดุกเด้อเท่า
นะครับ
เฮ้ยพ่อได้ปลาใหญ่เด้
เฮ้ยไงครับ
ปลาเลย
คุณน่ะ ปลาตองมีบ่ปลาตอง ถ้าปลาตองจะนั่น3 เดือนเหรอ เอ้ยคุณน่ะพี่น้อง ตักเอาสวินี่ตักเอาตักขึ้นรถมา หลายหัก เอา ช่วงแรกเดี๋ยวจบช่วงแรกไปแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ อ๋อพี่น้อง ผมก็ได้แต่ปาดปาดปาดนี่นะครับมัน สุดยอดดีครับ ปลาไหลครับคุณนะ เครื่องปลาดุกเครื่องปลาคอไม่ตัวใหญ่ ครับ ผู้แบกก็แบกมากครับ สุดยอดเลย ครับ ปลาดุกกระไหล อีกหนองข้างกันแห้งหลายครับคุณ ตอนนั้นเป็นหนองเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า หนองเขาเจ้าบ่ขาย นี่ครับไม่กินแต่หนองอ้ายเพิ่นกับ บ่แห้งแล้วครับ ไอ้แขโอ้ยแขหลุด โอ้แขหลุด นั่นเองหัวแขนั่นน่ะ แขหลุดว่าซั่นเพิ่นว่า รถนั่นแคพี่ นั่นแค โอ้ย ปอด พุ่นน่ะ เอามาโชว์นะ เอาแขโชว์นะ โชว์นะ แข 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 โอ้ เอาแขมาโชว์นะ โอ้ แขใหญ่มันว่ะ ไป โอ้ แข แข เอาโชว์แขนะ โอ้ เรียบร้อย ครับ แขใหญ่เพิ่นว่า มันโลมันบ่ ใส่โลเนาะ แขใหญ่ใส่โลว่าซั่นครับ พุ่นนะครับ ฟังพุ่นก็ได้คือกันนั่น เอาครับ พี่น้องครับ ครับผม สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องจ่าสายฟ้านะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เฮ้ย ได้อีกแล้วบ่ โอ้ย บ่ทัน บ่ทันได้จบ โอ้ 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 จับ เขาเจ้าว่าจับปลาสองมือบ่ได้เด้ เอาเบิ่งคนที่จับปลาสองมือพี่น้อง จับแขสองตัวครับ โอ้ เบิ่ง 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 ครับ ปาด เอา ว่าสิจบบ่ทันจบครับ ให้เบิ่งตัวนี้ก่อนครับ เออ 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 ได้บ่ โอ้ โอ้ เรียบร้อย นี่แหละครับ ประเภทคำสุภาษิตมันว่า คันจับปลาสองมือมันสิเป็นแนวนี้ครับ นี่ครับ เอา เอาไหมครับ เอาไหม เออ เอาหันมาโชว์ หันมาโชว์ โอ้ยครับ นี่แหละครับ จับปลาสองมือได้ครับ เอา เบิ่งทางพี่บาดนี่ครับ เอา พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้จ่าสายฟ้าชาแนลก็จะขอจบคลิปไว้เพียงนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ